อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์นี่แล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่นะ มา อย่ารอช้ากันเลยเถอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องทีนะฮะ มี QR code มีอะไรดีมีเบอร์โทรนี่คือครบแล้วนะ ลูกพี่ ขอให้ตรงอย่างเดียวเนี่ย QR code ตามนี้ ไลน์ดีเบอร์โทรนี่นะลูกพี่ ถ้ามีแบบเพจปลอมหรืออะไรแจ้งน้องมานะเดี๋ยวน้องจะดำเนินการจัดคดีให้มันสักหน่อย แล้วลูกพี่อ้าวมา ชึบ โอเค ลุย ก็จะมีของที่มาใหม่ ของที่เหลืออยู่ลดราคานะครับก็คือ ผมมาทำสต็อกไว้ไงอันไหนแบบ อยู่นานเกินแล้วก็ รีบเอาออกใช่ไหมเพื่อที่เราจะเดินไปเอาอันใหม่เข้ามานึกออกไหมองค์ใหม่เข้ามา อันไหนอยู่นานแล้วก็ ตีออกรับอันใหม่แบบนี้ นี่คือเป็นปกติของธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นขาดทุนหรืออะไรมันปกติอยู่แล้วนะครับผม กำไรมีแต่ก็บางทีก็ขาดทุนก็ปกติ บางองค์ไปดูทุนโอ้โหเจ็บปวด เอาอะไรก่อนเดียว นี่ก่อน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  ศิลาทองพันล้านเอาไป 1,200 ลูกพี่ ศิลาทองพันล้านเอา 1,200 ลูกพี่ไป กำไร200ก็เอา765นะพี่นะเลขสวยด้วย เลข765คือรุ่นพวกนี้จะเป็นรุ่นพระย่อยนะครับผมราคาก็จะประมาณนี้แหละ 1,200 1,000 1,500 ประมาณนี้ นะครับ ก็แล้วแต่รอบที่ได้มานะลูกพี่นะ เอาไป ลูกพี่ 1,200 นะจ๊ะพี่จ้า ศิลาทองพันล้านเนื้อทองแดงนะหนาตึก รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้นะ นี่ ไปชึบกล่องครบ ต่อไป โอ้มีเข้าใหม่นี่ นี่ฉลองกุฏิเสมาฉลองกุฏิเนื้อทองแดงนะครับ นะตรงนี้ก็ได้มาไม่แพงนะลูกพี่ จมูกสวยด้วย นี่นะครับ นี่เป็นรุ่นสร้างกุฏินะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร สร้างกุฏิแล้วก็ฉลองกุฏินะครับที่ ธรรมอุทยานนะครับ ทรงนี้จะเป็นทรงเสมานะครับผมแล้วก็เป็นยันนี่นะ เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ไหมน่าจะพิมพ์ใหญ่นะถ้าผมจำไม่ผิดเลข4260นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอะพิมพ์ใหญ่นะปี67เนี่ยคือ มีบอกหมดนะที่ระลึกเห็นไหมฉลอง กุฏิธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ปี67นะครับ นี่ห่วงเป็นห่วงเจาะนะครับผมแต่ไม่มีห่วงเดิมไม่ใช่ไม่มีห่วงเดิมไม่มีห่วงมาให้อยู่แล้วนะครับผมเป็นห่วงเจาะเอาไว้แบบนี้ นะครับ อันนี้เปิดไว้อยู่ 1,400 บาทนะครับผมเสมาฉลองกุฏิเนื้อทองแดง นะ ไป นี่ โอเค2องค์ ต่อไปเอาเป็นอะไรดี อันนี้ก่อนก็ได้ นะครับเป็น มังกรคู่นะเนื้อฝาบาท ยาแดงขอบนวะนะครับผมนี่ออกจากถุงละให้ดูเลย ออกจากถุงให้ดูเลยความสวยความงาม นี่นะ นี่ พระสวยพระสวย เลขโค้ด288นะครับ องค์นี้เปิดเอาไว้อยู่ 1,800 บาทนะครับ โอ้โหสวยกิ๊บนะพี่ 1,800 นะเอาไป ชึบ ชึบ เป็นมังกรคู่นะ รุ่นอายุวัฒนมงคล81 ปี ต่อไปเอาเป็นโชคเหนือเมฆบ้างช่วงนี้โชคเหนือเมฆก็กลับมาคึกคักเฉยเลยงง มีแต่คนให้ตามหาก็เลยหามาเผื่อไว้ด้วย เผื่อคนให้หาอีกนะครับ <laughs> เพิ่งหานวะให้เขาไป นะมี โชคเหนือเมฆองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นะ เนื้อทองแดง กับนวะบล็อกคนละบล็อกกันแล้วพี่ รุ่นนี้น่าจะมีแค่ประมาณ2บล็อกอะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่มีติ่งเนื้อตรงนี้เห็นไหม นี่ทองแดงถ้านวะไม่มีนะตรงนี้ แล้วก็นวะไม่มีตรงขีด3ขีดตรงนี้ไม่มี นะครับนี่เนื้อทองแดงนะองค์นี้เดี๋ยวดู เลขโค้ด8841นะครับ นี่ศิลามหาเฮง โอ้จมูกสวยนะองค์นี้ลูกพี่ โอ้จมูกสวย ปกติจะเจอจมูกแตะจมูกยุบจมูกมีรอยนี่คือปกติเลยนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะองค์นี้ลูกพี่ มาดูให้ดูชัดๆเอ้ยผมว่าองค์นี้โอเคนะ ถ้าพี่เคยตามผมมา ลองสังเกตรุ่นนี้ได้เลยจมูก แตะยุบ ปกติเลยนะรุ่นเนี้ย นะครับองค์นี้เปิดไว้อยู่ 3,600 ลูกพี่ นะครับ 3,600 บาทเพิ่งมาถึงเลย นะอันนี้ 3,600 ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับอาจจะมีคราบ สนิมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับนี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เป็นตามบริเวณขอบนะลูกพี่มันจะเป็นสนิมไม่แน่ใจว่าอะไร แต่ก็เจอได้บ่อยอยู่สำหรับเนื้อทองเหลืองนะ แต่องค์นี้ก็นั่นแหละมี ตำหนิ สนิมทองเหลืองหน่อย นี่มีสนิมทองเหลืองหน่อยนะครับ นี่องค์นี้เนื้อทองเหลืองนะครับเลขโค้ด อะไร <laughs> พอดีไอ้3เดี๋ยวนะ3112ลูกพี่3112พอดีกรอบเนี้ยก็เป็นรอยเยอะนะลูกพี่กรอบ <laughs> ได้ไปเอาไปเลี่ยมใหม่นะลูกพี่นะ ได้ไปเลี่ยมใหม่เลยนะครับ จมูกก็มีรอยบ้างนะครับเป็นมีรอยบ้างนะ จมูกมีรอยบ้าง อันนี้คือไม่ชัดเพราะว่ากรอบมัวนะลูกพี่ตอนนี้ มันโฟกัสไม่ถึงข้างในอะลูกพี่ มันดันไปโฟกัสข้างนอกที่เป็นรอยหมดแล้วตอนนี้ <laughs> นะอันนี้เนื้อทองเหลืองนะเอาไปดูไกลๆเอาลูกพี่แล้วกันลูกพี่นะได้ไปอย่างเดียวคือเอาไปเลี่ยมไป <laughs> น่าจะใช้มาสมบุกสมบันพอสมควรอยู่นะลูกพี่องค์นี้ นะเปิดเอาไว้อยู่ 4,000 ถ้วนนะครับสำหรับเนื้อทองเหลืองนะ แล้วก็ต่อมาเป็นหลังเสือนะครับหลังเสือองค์ชมพู นะครับองค์ชมพูหน้าหลังเลยชมพูหน้าหลังเลย8015นะองค์นี้ ชมพูนี้ หน้าหลังนะครับ อันนี้ชมพูแบบนี้เปิดเอาไว้อยู่ 4,000 ถ้วนนะครับ นะ หลังเสือหลังเสือ นี่อายุวัฒนมงคล78ปีไหมถ้าจำไม่ผิดนะ78 ปีนะครับเหรียญหลังเสือ ออกที่ธรรมอุทยานนะครับออกที่ธรรมอุทยานนะปี65นะครับ เหรียญหลังเสือเหรียญทำน้ำมนต์หลวงปู่ชอบเอาเหรียญนี้ไว้ในบาตรน้ำมนต์นะครับบางคนก็เลยเรียกว่าเหรียญทำน้ำมนต์นะครับ นี่นะดูพี่ 4,000 ถ้วนนะครับอ่ะต่อมาเป็นเนื้อเงินละเนื้อเงินอายุวัฒนมงคลตอนนี้เหลือ เนื้อเงิน 3K นะองค์นี้แบบซีลหลุดพอดีอ่ะเดี๋ยวแกะเอามาให้ดู โอ้โหสวยกิ๊บเลยลูกพี่ สวยกิ๊บเลย นะครับเนื้อเงินมังกรคู่เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเงิน 3K นะลูกพี่นะ ก็คือมีเนื้อสีเงินสีนาค แล้วก็สีทองนะครับ เงินทองนาคก็เลยเรียกว่าเนื้อ 3K นะครับพื้นเดิมคือเนื้อเงินนะนี่อันนี้คือเนื้อเงิน เลขสวยด้วย809นะครับองค์นี้เปิดเอาไว้อยู่ 4,000 ถ้วนนะครับลูกพี่ 4,000 ถ้วนนะครับ เนื้อเงินนะ เนื้อเงินถูกนะ ราคาแบบเก็บได้เลยเนื้อเงิน แล้วก็สวยงามนะสำหรับเนื้อเงิน 3K แล้วก็เนื้อเงินลงยาแดง สำหรับพิมพ์ย้อนยุคนะครับก็เปิดไว้ 4,000 ถ้วนเช่นกันนะครับสำหรับคนที่ อยากได้พิมพ์ย้อนยุคนะลูกพี่นะเป็นเนื้อเงินด้วย ตอนนี้เปิด 4,000 ถ้วนเอง นะครับ นี่ เดี๋ยวมีเนื้อเงิน รู้สึกว่าจะมีเนื้อเงินเหรียญยืนมาอยู่1224นะครับองค์นี้1224เดี๋ยวจะมีเนื้อเงินเหรียญยืนมาอยู่นะเนื้อเงินเพียวหรือว่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องมาดูอีกที นะ ก็จะมีเนื้อเงินครบ3พิมพ์ นะครับ ชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นนะลูกพี่นะพอดีผมชอบ อายุวัฒนมงคลก็ไม่ค่อยแพงดีเนื้อเงินก็ยังไม่แพงถูกดีนะครับก็ทยอยเข้ามานิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็องค์ไหนอยู่นานก็ตีออกนะครับ เพราะว่าเรา ทำสต็อกสินค้าไว้นะครับ <laughs> เราก็จะรู้ว่าองค์ไหน ขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่ยังไงนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะชอบองค์ไหนยังไงทักมาได้เลยสอบถามได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำนะลูกพี่นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ